ขอนำเสนอ
การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์
วิชาพละศึกษา การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานโดยครูหนึ่ง สัปดาห์นี้มาพบกับทักษะการกระโดด
อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะ เรายังมีทักษะการกระโดดที่ต้องฝึกกันอีกนะคะ การกระโดดมีทั้งการกระโดดขาคู่ กระโดดขาเดียว ไปข้างหน้าถอยหลัง และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เย้
เริ่มจากยืนตัวตรง ย่อเข่าลงเล็กน้อย โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แกว่งแขนไปด้านหลังครับ ใช้แรงจากทุกส่วนของร่างกาย เพื่อช่วยสปริงตัวไปด้านหน้า เรามาดูตัวอย่างการฝึกกระโดดกันเลยนะครับ การฝึกกระโดดขาเดียวบนเส้นไปข้างหน้า ใช้เทปกาวติดในแนวเส้นตรงไปด้านหน้า ระยะทางประมาณ 5 เมตรครับ การฝึกโดยใช้เท้าข้างเดียวกระโดดไปข้างหน้าครับ แล้วเปลี่ยนเป็นกระโดดขาขวาข้างเดียวครับ การกระโดดขาเดียวข้ามเส้นไปข้างหน้า กระโดดด้วยขาซ้ายข้างเดียว ข้ามเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วเปลี่ยนมากระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวครับ การกระโดดขาคู่บนเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดขาคู่บนเส้นตรงไปข้างหน้า ด้วยขาทั้งสองข้างจนถึงจุดที่กำหนดครับ การกระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย แล้วกระโดดกลับมาฝั่งขวา โดยกระโดดไปข้างหน้า เรื่อยๆจนถึงจุดที่กำหนดครับ การกระโดดขาเดียวถอยหลังบนเส้น กระโดดถอยหลังด้วยขาซ้ายข้างเดียว ไปบนเส้นตรงจนถึงจุดที่กำหนดครับ แล้วเปลี่ยนมาเป็นกระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวครับ การกระโดดขาเดียวถอยหลังข้ามเส้น การกระโดดขาคู่ถอยหลังบนเส้น ให้นักเรียนสังเกตขณะเท้าลงพื้นนะครับ ปลายเท้าจะลงสู่พื้นก่อนเสมอ เพื่อลดแรงกระแทกของน้ำหนักตัว การกระโดดขาคู่ถอยหลังข้ามเส้น ให้นักเรียนลองสังเกตการย่อตัวและการแกว่งแขนดูนะครับ การย่อตัวและแกว่งแขนเป็นจังหวะจะช่วยให้การเคลื่อนที่ไปได้ดีขึ้นครับ การกระโดดถอยหลังขาเดียวข้ามสิ่งกีดขวาง การกระโดดขาเดียวข้ามรั้วไปข้างหน้าและถอยหลัง กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่มีความสูงกั้น เริ่มจากกระโดดขาข้างเดียวไปข้างหน้าและถอยหลัง
ทุกท่าที่ใช้ฝึกสามารถปรับเปลี่ยนให้ยากขึ้นได้ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ
ให้นักเรียนลองไปฝึกที่บ้านแล้วถ่ายคลิปวิดีโอหรือภาพนิ่งส่งได้ที่ครูประจำชั้นเพื่อเก็บคะแนนนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอคลิปถัดไป สวัสดีครับ ขอขอบคุณกรมพละศึกษาสำนักงานวิทยาศาสตร์และการกีฬา